สวัสดีเว้ย แฟนบอลไทยลีกทั้งหลาย วันนี้กูจะมาเล่าให้ฟัง 5 แข้งโคตรเดือดที่แม่งฟอร์มโหดแบบทีมตรงข้ามเจอแล้วต้องร้องว่า เฮียลำบากแล้วกู ไปดูกันเลยดีกว่า 1. กิลแยร์เม บิสโซลี บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด บิสโซลีแม่งไม่ใช่คนละมึงบอกเลย ยิงไปแล้ว 4 ตุงนำเดี่ยวดาวซัลโว ไทยลีกไม่ใช่ลีกบราซิลนะเว้ย แต่นี่แม่งเล่นเหมือนมาต่างดาว ใครเจอบุรีรัมย์ก็ทำใจเหอะว่าจะต้องมีเสียงบอลตุงตะข่ายแน่ๆ 2. เซยะ คุโนริ แบงค็อก ยูไนเต็ด คุโนริจากแบงค็อก ยูไนเต็ดยิงไป 3 ลูก โคตรจะคมแบบตัดสายไฟฟ้ามึง กองหลังทีมตรงข้ามนี่เหมือนขาตาย วิ่งตามยังไงก็ไม่ทัน แถมแม่งยืนถูกที่ถูกเวลา เหมือนมีเรดาร์ในสมอง 3. อิซึกิ เอโนโมโตะ เชียงราย ยูไนเต็ด เชียงรายก็ไม่ธรรมดา เอโนโมโตะนี่ซัดไป 3 เม็ดเช่นกัน เล่นแม่งเหมือนเสือหิว กองหลังเจอเข้าไปนี่ถึงกับหัวร้อน บอกเลยว่าไอสัตว์กูเจ็บใจ เพราะห้ามยังไงก็ไม่อยู่ 4. สเตนิโอ จูเนียร์ ระยอง FC ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าระยอง FC ก็มีโคตรแข้ง สเตนิโอ จูเนียร์จัดไปแล้ว 3 ประตูเหมือนกัน ตัวเล็กแต่แม่งเล่นใหญ่ ไล่ยิงไล่ชนแบบไม่กลัวใคร กองหลังเจอทีนี่แม่งหัวหมุนเป็นลูกข่าง 5. เมลวิน โลเรนเซ่นของกิเลนผยอง ถึงจะยิงไปแค่ 2 ลูก แต่แม่งบอกเลยว่าโคตรน่าจับตามอง แฟนเมืองทองถึงกับพูดว่า เฮียเอ๋ย กูเจอตัวแบกแล้ว ถ้าเจ้าตัวติดเครื่องเต็มสูบ มีสิทธิ์ปั่นเกมรุกหัวมุนทั้งลีก ฤดูกาลนี้บิโซลี่นำโด่ง คุโนริกับเพื่อนอีก 3 คนตามมาติดๆ ส่วนทีมอื่นๆที่เจอนี่ เตรียมหยิบยาดมยาแก้ปวดหัวไปเลย เพราะเจอพวกแม่งยิงทีนี่ปวดตับแน่นอน ใครเป็นแฟนทีมไหนก็ลุ้นไปดิ